สวัสดีครับทุกคนอิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับวันนี้ก็จะนำมีดหลวงพ่อเดิมมาให้ชมนะครับทั้งสี่เล่มนี้จะเป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพทั้งสิ้นนะครับ แต่ก็จะมีความแตกต่างกันที่เห็นชัดเจนเลยก็คือลักษณะแล้วก็ลวดลายของเขานะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูทีละเล่มโดย โดยจะเล่มเริ่มเริ่มจากเล่มนี้ก่อนนะครับเป็นเล่มแรกเป็นด้ามไม้ฝักไม้นะครับ เล่มนี้สวยงามแล้วก็มีเอกลักษณ์ตรงด้ามที่เป็นเอกลักษณ์ดีนะครับ ความยาวเขาก็จะ เป็นขนาดพกพามาตรฐานความยาวอยู่ที่ แปดนิ้วครึ่งเฉพาะใบอยู่ที่ประมาณห้านิ้วนะครับ เป็นเสมาใบโพแบบครึ่งใบศิลปะช่างยุคต้นๆโบราณ มีดเก่าๆแห้งๆเลยครับ หายากมากนะครับสวยแบบนี้ ด้ามไม้ฝักไม้รัดด้วยอลูมิเนียมขาปิ่นโตหนึ่งเส้นนะครับจริงๆมีสองเส้นแต่ว่าที่ได้มาเขาจะเหลือแค่เส้นเดียวแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่าอีกเส้นหนึ่งหายไปไหนเพราะเราได้มาแบบไหนแล้วก็ปล่อยแบบนั้นเลย ใบมีดสวยงามมากๆเป็นมีดทรงแบบมีดเหน็บนะครับ เก่าสวยเลยมีการสลักอักขระ ยันไว้ที่ตัวใบมีดนะครับ แล้วก็จะมีการ จะมีการ สลักลวดลายนะครับ เป็นกระหนกดอกไม้ด้วย ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ช่างยุคต้นๆนะครับรวมถึงใบมีดนี่ก็จะมี ร่องรอยเป็น ปื้นๆดำๆเป็นจุดๆนะครับ ซึ่ง อาจจะเกิดจากสิ่วที่ ช่างตีมีดคนนี้เขาจงใจทำไว้นะครับ สวยงามมากๆเลย ร่องรอยต่างๆนี่ งดงามเข้มขลังสุดๆเลยนะครับ ด้ามไม้ฝักไม้ดูการเข้าข้างนะครับทำแน่นๆดีทุกอย่างเลย ด้ามไม้จับของเขาก็จะมีการ แกะๆนะครับ สลักสลักออกให้เป็น ลักษณะมีทรงเหลี่ยมเพื่อให้จับถนัด มากขึ้นในการใช้งานนะครับ มีดทรงนี้ที่เป็นด้ามจับเหลี่ยมๆตอนนี้มีแค่เล่มเดียวเองครับทุกคนเหลือแค่เล่มเดียว เป็นเอกลักษณ์ที่สวยงามมากเลยนะครับ ร่องเลือดลายกระดูกงูก็สวยงามชัดเจน มีดเล่มนี้สวยมาก ด้ามไม้ฝักไม้นะครับสภาพดีเก่าเก็บ เข้มขลัง พุทธคุณดีเยี่ยมเลยครับ การเหล็กด้ามนะครับ ศิลปะยุคต้นๆอายุกว่าหนึ่งร้อยปีเข้าไปแล้ว อ่ะ อีกเล่มหนึ่งนะครับ ความยาวก็จะใกล้เคียงกันกับเล่มเมื่อสักครู่เลย เล่มนี้ความยาวก็ แปดนิ้วครึ่ง เฉพาะใบมีดก็ห้านิ้วนะครับ เล่มนี้เป็นมีดที่อยู่ในช่วงยุคกลางๆนะครับ เสมาใบโพช่างฉิม เล่มนี้ก็สวยงามเหมือนกัน ด้ามไม้ฝักไม้ รัดหวายเก่าๆเดิมๆนะครับ ทรงมีดต้องบอกว่างดงามมากๆเลย กระหนกดอกไม้ล่องเลือดลายกระดูกงู เสมาใบโพนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างงดงามเก่า เก่าถึงยุค ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฝีมือช่างฉิมช่างประจำบ้าน เอ่อ ช่างประจำวัด วัดหนองโพนะครับ เป็นช่างที่มีฝีมือและประสบการณ์สูง การเข้าข้างของมีดเล่มนี้แน่นแห้งแกร่งดีนะครับ การทำมาจากทองเหลืองหรือทองฝาบาทแบบโบราณ สไตล์การเก็บก็จะเป็นสไตล์ชาวบ้านนะครับ มีคราบ มีร่องรอยตามการใช้งาน ตามกาลเวลาไปบ้างเป็นเรื่องปกติของของเก่านะครับ เล่มนี้ได้มาจากชาวบ้านแถวแถววัดหนองโพเลยครับ เป็นตระกูลลูกศิษย์ลูกหาโดยตรงเลย เก่าแก่สวยงามมากๆเลยนะครับ เล่มกระทัดรัดงดงาม พกพากำลังดีเลย เก็บได้เป็นอีกร้อยปีนะครับ มีดแบบนี้ ด้ามไม้ฝักไม้ พุทธคุณดีเยี่ยมนะครับ แล้วก็ทนทานต่อการใช้งานด้วย แล้วก็มาถึงมีดเล่มใหญ่ของเรานะครับ เล่มนี้จะเป็นขนาดควานช้างความยาว สิบสี่ นิ้ว เฉพาะใบมีดเขาจะอยู่ที่ เก้า นิ้วนะครับ เล่มนี้ก็สวยงามเหมือนกัน เป็นเล่มที่เก่าเหมือนกันเลย อายุก็ เก้าสิบ กว่าปีขึ้นไปนะครับ เล่มนี้ความพิเศษของเขาก็คือเรื่องของลวดลายที่อาจจะไม่พบเจอบ่อยหรือบางคนอาจจะไม่เคยเห็นเลยก็คือ ลายนี้เขาจะเรียกว่าลายนาคสะดุ้งนะครับ หรือกนกนาคราชนั่นเองจะคล้ายๆลายกับน่องสิงเลย หายากมากเลยนะครับ ทรงมีดแบบนี้นะครับ มีดขนาดควานช้างแล้วก็มีลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์สวยงามแบบนี้นะครับ นานๆจะได้ได้มาสักเล่มหนึ่ง ล่องเลือดลายกระดูกงูนะครับ เก่าแท้ถึงยุคทันยุคแน่นอนความเก่าแก่ของเขานะครับ ด้ามไม้ฝักไม้รัดหวายเก่าๆที่หวายให้ด้วย ความยาวก็จะเป็นไซส์ขนาดควานช้างนะครับ สิบสี่ นิ้วขึ้นไปเราจะเรียกว่าขนาดควานช้าง ดูความเก่าของร่องเลือดแล้วก็ลายกระดูกงูนะครับ กระหนกดอกไม้ก็ชัดเจนงดงามนะครับ เป็นมีดที่ ผ่านการใช้งานมานะครับ มีดสไตล์ชาวบ้านนะ แต่ว่า ความเก่าๆ ความเป็น มงคลของเขาเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างก็ยังคงอยู่แบบเดิมๆนะครับ ไม่ได้เสื่อมคลายหายไปไหน ลวดลายงดงาม สวยงามแปลกตาดีมากเลยครับ ใบมีดก็หนาใหญ่ ใครที่ชอบมีด หนาๆใหญ่ๆ น้ำหนักดีๆนะครับ แนะนำให้ลองดูเล่มนี้เลยครับ หนาใหญ่สวย สุดยอดเลย กันทำมาจากทองเหลืองหรือทองฝาบาทโบราณนะครับ การเข้าข้างเข้ากันก็แน่นแห้งแกร่งสนิทดี เก่าแก่สวยงามนะครับ ด้ามไม้ฝักไม้ทันหลวงพ่อปลุกเสก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เล่มนี้ก็ได้มาจากชาวบ้านแถวแถวหนองบัวนะครับ ก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากวัดหลวงพ่อเดิมนั่นแหละนะครับ มีทุกเล่มจะได้มาจากชาวบ้านแถวพื้นที่ทั้งนั้นเลย ส่วนใหญ่ก็จะได้มาจากชาวบ้านแถวนครสวรรค์นะครับ ดูลวดลายของเขา เก่าแก่สวยงามมากๆ หายากมากเลยครับลายนี้ ต่อมานะครับ ขออีกเล่มหนึ่ง เล่มนี้คือ มีดขนาดไซส์สาลิกานะครับ ความยาว สาม นิ้ว เฉพาะใบอยู่ที่ หนึ่ง นิ้วครึ่ง เล่มนี้เป็นมีดสามกษัตริย์เลยนะครับ เงินทองนาค เสมาใบโพช่างฉิม เก่าแก่สวยงามมากๆเลย มีของเก่าของเก็บเลยนะครับ ดูความงดงามของทองคำที่อยู่ใน ตัวมีดนะครับ เงินทองนาคทุกอย่างลงตัว มีดแบบนี้ต้อง อ่า ให้ร้านเงินร้านทองเขาทำให้นะครับ ลวดลายที่เป็น ลวดลายของใบมีดอันนี้ต้องใช้ฝีมือช่างนะครับ ต้องเป็นช่างที่มีฝีมือ ส่วนใหญ่ที่เจอก็จะเป็น ช่างฉิมกับช่างสอนนะครับ โดยเล่มนี้จะเป็นช่างฉิมนะครับ เสมาใบโพ เก่าๆสวยๆเลยเห็นไหมครับ ถึงแม้ว่าใบมีดจะเล็ก เล็กนิดเดียวแค่นิ้วครึ่ง แต่ว่ารายละเอียดทุกอย่างจะเหมือนเล่มใหญ่ทุกประการเลย มีเสมาใบโพร่องเลือด ลายกระดูกงูนะครับ กระหนกดอกไม้ทุกสิ่งทุกอย่างยังคง วิจิตรงดงามแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจของช่างแล้วก็ฝีมือของเขานะครับ ละเมียดละไม จากนั้นก็ให้ร้านเงินร้านทองเข้าแหมเข้าฝักให้นะครับ มีดแบบนี้ส่วนใหญ่มักจะ ได้มาจากครอบครัวข้าราชการนะครับข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เพราะว่ามีดแบบนี้ ส่วนใหญ่ชาวบ้านเขาจะไม่ไม่ค่อยมีนะครับส่วนใหญ่ชาวบ้านก็จะเป็นพวกด้ามไม้ฝักไม้ แบบนี้เนี่ยเหมือนจะจัดสร้างให้กับพวกข้าราชการพวกตำรวจทหารนะครับ ยศใหญ่ๆโตๆเพื่อ อ่าพกใส่กระเป๋านะครับติดตัวไปไหนมาไหนใช้เป็นเครื่องรางของขลังนะครับ เผื่อใครที่ไม่อยากได้เล่ม ใหญ่ประมาณเจ็ดนิ้วแปดนิ้วก็เอาเล่มเล็กๆอย่างนี้ไปนะครับ พกพาไปป้องกันอาถรรพ์ป้องกัน มนต์ดำทั้งหลายทั้งปวงนะครับ ตามความเชื่อตามความศรัทธานั่นเองนะครับ ส่วนใหญ่มักจะ พบในตระกูลราชการนะครับสามกษัตริย์สวยๆเลยเงินทองนาคนะครับ ทองคำอลามนาค เปอร์เซ็นต์สูงนะครับเงินเก่าสวย ทุกสิ่งทุกอย่างลงตัวนะครับด้ามงาฝักงาด้วยเล่มนี้ สุดพิเศษเลยครับเล่มเดียวครบจบเลยเหน็บกระเป๋าก็ได้ตัวเหน็บเขาทำมาจากนาคนะครับ เหน็บกระเป๋าก็ได้หรือจะนำไปเลี่ยม กรอบกันน้ำห้อยคอก็โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะฝากไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะ ใครชื่นชอบสนสนใจมีดเล่มไหนก็ ติดต่อสอบถามมาได้ที่ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ ถ้าอยากได้รูปก็แอดไลน์มาคุยกันเพิ่มเติมได้ อยากได้ รายละเอียดมีดเล่มไหนก็ติดต่อสอบถามมานะครับยินดีบริการให้ทุกคนเลย สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ โอกาสถัดไปพยายามจะทำคลิปให้ได้วันละสองคลิปนะครับ ดูซ้ำไปซ้ำมาเผื่อบางคน สงสัยว่ามีดเล่มนี้ยังอยู่หรือเปล่านะครับก็จะพยายามอัปเดตให้ชมกันเรื่อยๆเนาะ ยังไงก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับทุกคนสวัสดีครับ